ครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้เราก็ มารอรับตู้แต่เช้านะครับผม ที่ลานแดนสวรรค์เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ก็ กำลังให้พี่นุกูลแก เช็คตู้เบื้องต้นกันนะครับผม ตู้ส้มนะครับวันนี้ ปลายทางตลาดไทนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่า เราจะได้ออกกันกี่โมงนะตอนนี้ก็ 8:30นะครับผม รถน่าจะเยอะน่าดูนะครับ ให้พี่นุกูลไปเช็คตู้นะ ผมก็ไม่ได้ยุ่งนะครับผม ให้แกจัดการเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ไปลง ห้องเย็นหรือเปิดท้าย ขายในตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะ รู้ก็ต่อเมื่อ เรา ได้ไปปล่อยนะเพื่อนๆโทรหาลูกค้านั่นแหละครับผมว่าจะได้ลงที่ไหนนะ ก็เมื่อเช้านี้ชุดของรถบริษัท YYS ก็ออกไปประมาณ10กว่าตู้แล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มมา ทยอยมากันยกตู้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอไปลุ้นฝั่งนู้นกันอีกทีนึง ว่ารถ หน้าด่านจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะเยอะเพราะช่วงนี้ เขาสั่งตีเปล่ามาเยอะนะเพื่อนๆเพราะว่า เขาน่าจะตุนของครับ ช่วงสงกรานต์นะผมคิดว่า เพราะช่วงนี้โหยรถตีเปล่ามากันวันหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ ก็เรากลับไปเที่ยวนี้ก็ คิดว่าน่าจะ ได้เข้าแผง รอคิวเข้าแผงทุเรียนแล้วผมว่านะ แต่ลำไย ก็ลำไยยังมีเยอะอยู่นะเพื่อนๆลำไยก็หมดนู่นครับสิ้นสงกรานต์เลยครับผม เพราะว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะรุ่นแบบว่ารุ่นเหมือนแบบทุเรียนก็คือแบบรุ่นทวายอะไรเงี้ย เนี่ยครับผมยังมีอยู่นะ เพราะว่าเราเองก็ ถ้าได้หนักไปหนักกลับอย่างนี้มันก็โอเคหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำถังน้ำมันใหม่นะครับ ใส่เป็นถัง600เลยนะเพื่อน มันจะได้ไม่ต้องมาดูดน้ำมันกันบ่อยนะครับผม ไอ้ถัง300มันเล็กไปครับ นี่ก็เริ่มทยอยมายกตู้กันเรื่อยๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันอยู่หน้าด่านฝั่งไทยครับเดี๋ยวรอให้พี่นุกูลเขาเช็คตู้เช็คอะไรกันก่อนนะครับผม ครับนี่เราก็ เริ่มยกตู้แล้วนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรายกตู้เสร็จก็ข้ามไปเปิดตรวจฝั่งไทยกันเลยครับ อันนี้เราก็ยกตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนก็เตรียมตัวข้ามกลับฝั่งไทยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนู่นครับผมลาน ตรวจตู้เลยครับฝั่งไทยเราครับผม ครับตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะครับผมก็ต่อแถวอยู่นะครับเพื่อนๆ แถวก็รถเยอะอยู่นะครับ ก็รอชิปปิ้งยิงใบขนให้นะครับผม นี่ครับ แถวฝั่งขวานี่คือเขาเอ็กซเรย์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ รอนะครับผม รอใบเอ็กก่อน ก็น่าจะได้ออกบ่ายแล้วผมว่า นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้ถอยเข้าตรวจตอนกี่โมงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปแต้มพาสปอร์ตกับ พี่นุกูลก่อนครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้ใบเอ็กแล้วนะครับผม ก็ รถที่ตรวจเสร็จก็นี่ครับชุดนี้นะข้างหน้าเรา นี่ก็กำลัง ถอยเปิดตรวจกันอยู่นะครับ นี่ครับ เราน่าจะได้ออกประมาณ น่าจะบ่ายๆนะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ก็10 โมงแล้วอะ กว่าจะได้ถอย เอาตู้มาเปิดอีกนะครับผม คิดว่าน่าจะออกบ่ายนะอันนี้ลูกค้าโทรมาแล้วนะครับผมโทรมาหาพี่คนขับเราแล้วนะครับผมว่าเข้าช่อง18นะครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้เปิด ตู้ตอนกี่โมงแล้วจะได้ออกก่อนเที่ยงไหมครับ ครับผมตอนนี้เราก็เอ็กซเรย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน กำลังจะถอย เข้าตรวจนะครับผม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะเพื่อนๆนี่ก็11 โมงนะครับผม เอางี้ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วนี่ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะเผลอๆก็มีลุ้นก่อนที่จะได้ออกเที่ยงนะเพื่อนๆ นี่ครับตัว ครับผมไงทีเดียวเข้าเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องโยกเลยนะครับผมนี่ ถ้ามันมีช่องวาดให้เราช่วงนี้นะ ตั้งลำดีๆก็ถอยทีเดียวนะครับผม ไม่ต้องได้ดึงหลายรอบนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไปดู เปิดตู้กันครับผม ครับวันนี้เปิดตัวแล้ว เยอะนะครับข้างบน วันนี้ตู้ผลไม้เยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับตอนนี้เราก็ตรวจตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็รอใบปล่อยตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณบ่ายโมงนะเพื่อนๆกว่าเราจะได้ใบปล่อยนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถทีมงานเถ้าแก่น้อยแล้วก็ Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ